สวัสดีปีใหม่ชาว FpsThailand ทุกท่านครับผมก็ ปีนี้ปี สองพันสิบเอ็ด นะครับผมก็มีอะไรหลาย ๆ อย่างเกิดขึ้นในวงการ FPS ของเรา สิ่งที่เราภาคภูมิใจที่สุดนะฮะก็คงหนีไม่พ้น เรามี สอง แชมป์โลกในปีเดียวนะครับผมในช่วง เดือนต้นเดือนมีนาคมนั่นก็เป็นทีม เอ็ม ไอ ที เอช กับ Broad Crazy ครับผมคว้าแชมป์โลก Point Blank นะครับผม ส่วนล่าสุดมาเนี่ยก็คือทีม Amotel by Thermaltake คว้าแชมป์โลกเกม Special Force นะครับผมซึ่งเป็น สอง ทีมที่ทำให้พวกเรายิ้มได้แล้วก็ภาคภูมิใจมากๆนะผมถึงแม้ว่า กระแสข่าวต่างๆ มันอาจจะไม่กว้างอาจจะไม่ mass เหมือนแบบการได้อะไรอื่น อย่างเช่นการไปแข่งโอลิมปิกเคมีโอลิมปิกอะไรพวกนี้ แต่พี่แว่นเชื่อว่ามันเป็นก้าวที่สำคัญมากที่จะทำให้ผู้ใหญ่เปิดใจให้กับวงการ e-sport มากขึ้น ไม่เฉพาะ วงการ เฉพาะเกมยิงหรือว่า FPS อย่างเดียวนะครับผมก็ปีนี้ถือว่าเป็นปีที่การแข่งขันระอุมากในใน FPS นะครับผมดูได้จากหน้า Hall of Fame ก็ทุกเกมนี่ยัดการแข่งขันมาแน่นเอียดนะครับผมถือว่าเป็นเรามาถูกทางแหละถือว่าเป็นทางที่ดีที่ถูกต้องเพราะว่า e-sport ในความคิดของพี่แว่นก็คือ ต้อง อ่าต่อเนื่องแล้วก็มีการแข่งขันตลอดเพื่อให้ทุกคนได้รู้สึกว่าเราเล่นไปเพื่ออะไร เราเล่นเพื่อซ้อมเล่นเพื่อแข่งนะผมแต่ท้ายที่สุดเล่นทุกอย่างต้องห้ามใช้โปรนะผมเพราะว่า เพราะงั้นคือคุณมาเล่นแล้วมันก็จะไม่ได้อะไรเกิดขึ้นกับทีมคุณเลย อาจจะดราม่าในเว็บไซต์ FpsThailand บ่อยๆนะผมเรื่องโปรก็เห็นเยอะมีทุกเกมนะครับผม ก็ตัวอย่างที่ดีมีเยอะก็อยากให้ ทุกคนฮะขึ้นขึ้นปีใหม่แล้วปี สองพันสิบสองนะฮะก็อยากให้ปรับตัวใหม่นะฮะใครที่อาจจะเคยพลั้งพลาด อาจจะเคยทำอะไรไม่ดีก็เริ่มต้นใหม่ได้ ทุกคนให้อภัยทุกคนให้อภัยเสมอทางสังคม FPS นะฮะเป็นสังคมที่แว่นเชื่อว่า มี community ที่ดีที่สุดนะฮะดีที่สุดในวงการเกมของประเทศไทยนะฮะเพราะพี่แว่นจับมาอยู่มาหลายหลายเกมละหลายแนวเกมพี่แว่นพี่แว่นเชื่อว่า FPS นี่แหละอบอุ่นที่สุดนะครับผมปี สองพันสิบสอง ก็ขอให้แชมป์โลกมาเยอะๆนะครับผมยังไง พี่แว่นและก็ทีมงาน FpsThailand นะฮะก็จะ หาอะไรมาอัปเดตแล้วก็พัฒนาไปตลอดนะครับผมโอเคณตอนนี้พี่แว่นอยู่ที่จังหวัดน่านก็มาอยู่กับครอบครัวถือว่าเป็นวันแห่งครอบครัวนะครับผมใครที่อยู่ที่บ้านหรืออะไรก็ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ฮะหรือว่าญาติพี่น้องนะฮะ เติมแบตใช้ชีวิตให้เต็มที่แล้วก็ค่อยกลับมาทำงานหรือว่าค่อยกลับมาเล่นเกมฝึกซ้อมอะไรกันต่อไปนะผมสู้ต่อไปปี สองพันสิบสอง พี่แว่นเชื่อว่าเป็นปีที่โคตรดีอีกปีหนึ่งของ FpsThailand ครับผมขอบคุณมากครับผมที่ติดตามพวกเราเสมอมาขอบคุณครับ